สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสองสาวหน่อยวันหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมันสิพาพี่น้องมากินหมักสมหม้อพี่น้อง นี่แจ่วฮะ แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยปลาแดกเป็นโตเป็นโตเลยนี่ก็หมักสมหม้อเนาะ วันนี้บ่ได้กินมะขามพี่น้องกินหมักสมหม้อแล้วก็ มีผักกะแยง มากับสาวเถาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย มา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 กินน้ำกันพี่น้อง
มามา กินน้ำกันกินน้ำกัน
ทำผลงานคือเก่าเนาะพี่น้อง
สมหม้อแกงผักกะแยง แซ่บๆน้ำกันเด้อ ตอนปลาแดกพี่น้อง ตอนปลาแดก สีกมันเข้าไปโดดพี่น้องเอ้ยตัวมันสีแสบ สีกโดด
กินเป็นหน่วยก็ได้พี่น้อง คำละหน่วยก็ได้
ให้มันอยากฆ่าคอกินโดด
<laughs> น้ำก็น้ำก็ได้บ่ได้มาซ้ำ กินคำละหน่วยก็ได้ กินว่าบ่ หน่วยใหญ่ละ
สีกลับมาพี่น้องเอ้ยตอนปลาแดกผม เป็นตอนเป็นตอนอยู่
มามา
เย็บสาวเถาเด้อพี่น้องเด้อ หมดโปะเนาะ
ชม
ตอนปลาแดก สีกมันเข้าไปโดดน่ะ โตเป็นโตไปโดด มาก็มาแบบ
สมเหมาะสมสม
ก็ยังหอมเข้ากันอยู่เนาะ ใส่แควโดดเลยพี่น้องเอ้ยกัดแควโดด
ตอนปลาแดก
มันมีมีดมีฝ่าหรอกพี่น้องเอ้ย ใส่แควอย่างเดียวเลย ผมมันถนัด
คำละหน่วย
ทำนะเมื่อไหร่
คักคักคัก
มันยังได้หรอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ปลาก็บ่ได้เข้าพี่น้อง ไปสิไปหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกออก ก็บ่ได้ไปเนาะ
ไปกินเบิดหน่วย เขาบอกให้กินเบิดหน่วยพี่น้อง ว่าท่านออกพรรษากินเบิดหน่วยบ่ได้
โอ้ยฝนก็ตกอ่ะ มันตกเงียบเงียบเลยบัด
อย่าตกแห้งนะเว้ยตกซ้ำนี่
คือ ทางบ้านสาวน้อยนะพี่น้องเขาบอกให้กินเบิดแบบว่า เบิดหน่วยนะพี่น้องมันคาร่ำค่ะ คันออกพรรษาเดี๋ยวกินได้ นี่มาทันออกพรรษา ต้องให้เดือ
คัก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 
แซ่บเนาะ
อืม
มันสมพอดี มันผสมแบบ
อืม
สมเค็ดแขว
อืม อืม
หมกสมองอยู่หน้าสาวหน่อยบ้านหน้าพี่น้องเอ้ยแดดซอด
อืม
ยามมันพี่น้องยาม ลายปวดโพ สมอ เดี๋ยวปลาแดกโอ้ยเขากันคือยัง
สิยำเบิดหน่วยก็ยำบ่ได้เนาะ
เขามาเลี้ยงวัวแต่เขาสิตื่นเท่านั้น
ยาเขาแหละ เขาสิอยากเฮาดิ ติด
ตอนปลาแดกเนาะ เอาไว้คักคัก คักปลาขาวได้นี่ ตอนปลาแดก
อืม กินเบิดหน่วยบ่ได้ กินหน่วยแรกก็ต้องให้เดือ อืม คัก
เข้มเข้มพอดีเนาะ
อืม มันง่ายได้สิคะเขา
หาขอบ่เอาแล้ว หาขอบ่น้ำนะ
ไอ้อีรอกสาวหน่อยบ่ได้กินเบิดหน่วย คือสาวเฒ่า สาวเฒ่ากินคำละหน่วยนี่
หาขอ บ่ได้เรื่องนะเว้ย น้ำก็บ่มีนี่ เป็นน้ำน้องนี่แหละ แซ่บแซ่บ ว่าแซ่บเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย
อยากยำเบิดหน่วยคักๆก็ว่ายำบ่ละ ปลาลับเพราะว่า สมเหมาะก็ได้
ว่าเบิดปลาแดกแล้วตูหยอดแล้วได้นี่น้อง แต่ได้ปลาแดกปลาขาว ปลาขาวนี่ปลาคอนี่พี่น้องเอ้ย ปวดปวดปวด
คัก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 
นี่ ปลากระแยงเหียน
เคยกินจักเทื่อได้พี่น้องสมเหมาะ
มันก็ยังไงอยู่ในกินนั่นเอง
ฮะ
มันเคยจังไงจึงกินอยู่ โอ้ยว่าบ่เคย
กินตอนไหน
ตอนมะขามมันเด้พี่น้องก็เห็นนำกันอยู่
เอ้ยกินบ่ได้ตอนน่ะ
อย่าแสบๆเนาะ
ว้า
กินไปน้ำออกหอมทองไปน้ำ สำบายปาก ปัญญาตูดคือกับว่า ฝนก็ตกเลยแล้วพี่น้องนั่น ตกเงียบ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 เลย <laughs> กินแบบกินแกงปนเลยเหรอ
มันจังบ่ฮ้อน
ปลาซุปปลาโซ่พี่น้องครับผม
แจ่ว
แซ่บบ่มองข้าคอตายหาแล้วเว้ย น้ำก็บ่มีกิน
คัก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 
ก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้ เอาซุปไปจัดการซะ <laughs> ให้เจ้าซุปไปจัดการซะ <laughs>
ออกก็
ไปไปไป ไปยัง เอาอันก็กอบไป เอา
ปิดลงน้ำพู
ไม่ใช่ น้ำมา
น้ำ
น้ำน้ำ
มันไม่น้ำมันเลย น้ำกินไม่น้ำอาบ
เอามาลามน้ำหน่อยจะได้จ้ะ น้ำมา มันก็มีแต่น้ำเลยนะน้ำกินกับบ่มีมันไก่น้ำไม่จะได้จ้ะ เนาะ
น้ำกินน้ำกิน
น้ำกินกับบ่มีหรอกน้ำกิน
กินก็บ่ได้มาหรอก
นะ จนหายนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามนำ ไผบ่กดไลค์กดแชร์นี่ยิงได๋ ยิง
เออ เสียงจะมีเนาะพี่น้องเนาะ